Cable Channel ออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band ความถี่ Frequency 11635 Symbol Rate 27500 Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ มีคนเดียวอ้าวคุณจิมมี่มาแล้วโผล่ยังไงนะ
สวัสดีครับ
<laughs> อยู่ดีโผล่ตึ้งมา <laughs>
คุณจะเอาข่าวคุณก่อนใช่ไหม
ข่าวผมก่อนแล้วเรื่อง
ไม่ผมจะบอกว่า
นะเอาว่าไง
เขาหยุดยิงแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเขาหยุดยิงแล้วแค่นี้ฮะเชิญ
ครับ นะฮะ ครับ <laughs> แต่ว่าหมารถไวเลอร์ก็ยังไม่หยุดกัดทำร้ายคน
อ้าวเหรอ
เพราะว่าแม่เฒ่า69 เดินผ่านแถวหน้าบ้านที่มีรถไวเลอร์ซึ่งไม่ได้ขังไว้ในบ้าน
ครับ
รุมขย้ำกัดครับ
อือฮึ แล้วเป็นไรปะ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
โอ้เสียชีวิตเลยเหรอ
นะฮะ
อู้
ครับแล้วก็หมากลุ่มเนี้ยชุดเนี้ย เขาเคยกัดเด็กอะไรแถวบ้านเยอะแล้วแต่ว่าคนแถวบ้านบอกให้ป้องกันเอาคือปิดประตูรั้วแล้วขังไว้ดีๆ
ครับ
แต่ก็
แปลว่าขังไว้ไม่ดี
ขังไม่ดีเพราะว่าขังเสร็จแล้วมัน
อืม
ไม่มีข้าวกิน
อ๋อมันเลย
<laughs> ไม่รู้ไปกัดใครได้
หมามันเลยเครียดเนาะ
คงเครียดมันแหละออกมาแล้วก็ แม่เฒ่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ก็คือทนพิษบาดแผลไม่ไหว นะฮะ แล้วก็เรื่องของที่ภาคใต้ จำได้ไหมเรื่องข่าวที่โจรใต้ยิงคุณครูที่กลางโรงอาหารน่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเขาได้วิสามัน มือปืนที่ก่อเหตุแล้ว นะฮะคือเขาทหารเขาใช้กฎอัยการศึกเข้าไปบุกมาในบ้านที่ทราบว่า
มีรูปไหมอ่ะ
ไม่มีแต่ถั่วหัวข่าว
เอาหัวข่าวก็ได้
นี่ไงหัวข่าวตรงนี้ เดี๋ยวไปติดนี่อีก
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ไงวิสามันสองโจรใต้นราธิวาสที่เกี่ยวกับที่ครูยิงครูกลางโรงอาหารน่ะ
อ๋อแล้วคือก็คือสรุปสองคนนี้โดนเสียชีวิต
ครับ
โดยวิสามัญไปแล้ว
ใช่วิสามันไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
นะแค่นี้ก็คือจับได้แล้วไง ฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของ น้องเขยกระซวกพี่เมียดับเพราะว่า มีการระหองระแหงมานานแล้วแล้ววันนั้นน้องเขยไปกินเหล้าแล้วก็ไปเบิ้ลเสียงเครื่องเสียงดังอะไรเงี้ยแล้วก็ทะเลาะกันกับพี่ภรรยาพี่เมีย
เบิ้ลเครื่องเสียงอ่ะ
เบิ้ลเครื่องเสียงมอเตอร์ไซค์
ฮะ
บึ้นบึ้น
มอไซค์มีเครื่องเสียงเหรอ
เครื่องของเสียงของมอเตอร์ไซค์
อ๋อเบิ้ลเครื่องมอไซค์
เสียงก็แล้วก็ด่ากันบอกไปแล้วก็ลากกันมาต่อยกันน้องเขยสู้ไม่ได้ก็กระซวก
อ๋อ
แทงซะ
อืม
เสียชีวิตแล้วแกก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่นั่นแหละไม่ได้หนีไปไหน นะฮะ
โอ้ใจร้อนกันจังใจร้อนกันจังสมัยนี้
ข่าวทั่วไปก็คงมีอยู่แค่นี้ที่นั่นใช่
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ไหนฮะ นี่จับระเบิดหรือเปล่า
ที่สุรินทร์เนี่ยทำไมเนี่ย
นะ อ๋ออันนี้ที่สุรินทร์ เอาระเบิด M26 เพื่อที่ไปถล่มคู่อริ แล้วไปพอจะไปถึงที่จะถล่มคู่อริเสร็จ
<coughs> ครับ
ปุ๊บประมาณว่าเห็นผัวเมียเขากินข้าวอยู่ก็สงสาร
อือฮึ
เลยไม่อยากไปถล่มคู่อริรู้สึกจะเข้าไปมอบตัว แล้วคนนี้เป็นคนที่เฝ้าบ้านที่เก็บพวกอาวุธที่กำลังจะ เอาไปพิสูจน์หรือทำลายอ่ะที่ยังไม่ได้กู้อ่ะ
อือฮึ
ก็คงกินมาเขาก็กินเหล้าเสพยาไปแล้วก็คงคึกว่าจะไปถล่มคู่อริแต่สุดท้ายแล้วก็เขาก็ไปมอบตัวกับตำรวจ พอมอบตัวตำรวจไปค้นที่บ้านก็มีเยอะ กลายเป็นบ้านของ
อืม
พนักงาน EOD อะไรเงี้ยที่ช่วยหน่วยชุดกู้ระเบิด
ครับ
นะฮะ
หมด
ครับตรงนี้ก็คงหมดอยู่แค่นี้เพราะเน้นเรื่องหนักที่หน้าข่าวทั้งหมดก็คือเรื่อง ของเมื่อวานนี้ที่มีการปะทะกัน ระหว่างผู้ชุมนุม
ไม่วันนี้มันไอ้นี่แล้ววันนี้มันหยุดยิงแล้ว
ไม่หมายถึงอันนี้ของเมื่อวานไงที่ผมพูดเนี่ยคือเมื่อวาน
เอาวันนี้ดิเอาสถานการณ์ล่าสุดขณะนี้เนี่ยเขาก็มีผบ.เหล่าทัพฮะคุณผู้ชมนัดคุยหลัง5
วันนี้คุณนามาเลย
ธันวาหาทางออกประเทศ
ครับ อ่าฮะ
นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า2 วันนี้ยังไม่มีการยุบสภาหรือลาออกของนายก
ครับ
คือตอนนี้ เขาประกาศชัยชนะแล้ว นะครับทางเวทีราชดำเนิน
ทาง ครับ
นะครับหรือจะเป็นทางคปท.หรือจะเป็นทางเวทีทุกเวทีฮะที่มีการเคลื่อนไหวตัวนี้นะครับกระทรวงการคลังหรือศูนย์ราชการเนี่ย
นะฮะที่นะฮะ อือฮึ
นะครับเขาก็ประกาศชัยชนะให้คุณผู้ชมดูภาพกว้างๆที่เมื่อวานนี้มีการปะทะกันเนี่ยทุกฉบับจะลงข่าวหมด
ครับ ครับ
คือวันนี้เขาประกาศชัยชนะเพราะว่าจู่ๆตำรวจก็
หยุด
หยุดซะงั้นอ่ะ
เพราะเมื่อเช้าเห็นก็คือทางผู้ชุมนุมก็ เดินเข้าแท่ง barrier ไปจับมือตำรวจไป
ไม่เมื่อเช้ายังยิงอยู่เลย
คุยกับตำรวจแล้วอ่ะ เมื่อเช้าเหรอแต่เมื่อเช้าก่อนออกมาเขาจับมือแล้วนะ
สายๆก่อนน่ะก่อน สายๆอ่ะคือประเด็นมันคือนายกเนี่ยเขาไป ไปประชุมครม.ที่ กองทัพบกนะครับ
ครับ
แล้วมันมีอะไรในนั้นหรือเปล่า
อืม
จู่ๆ ตาแจ๊ดเนี่ยนะฮะ
นะฮะ
ตาแจ๊ดก็ออกมาเดิน ทะเลอะทะล่า
อ้าวเหรอฮะ ออกมาทำอะไรครับเดินละไมเดินตรวจตลาด
เดินตรวจตลาดไหมไม่ใช่ก็เนี่ยเอามามอบรางวัลให้ตำรวจ
อ๋อ
ท่ามกลางความแซวว่าอ้าวรับมา 6,000 ล้านเนี่ยให้ตำรวจ2 ล้านเอง
เหรอ
หายไปไหน 5,800 ล้าน
เออ
นี่แซวเล่นนะ
ครับ
ก็มาเดินแล้วบอกจะอยู่ข้างเพียงพี่น้องประชาชนคำถามคือว่าแล้วเมื่อวานยิงไหมวะ
เออ
ให้คุณผู้ชมดูฮะ เงินเยอะๆมันจะเป็นอย่างนี้ คนที่เป็นผู้น้อยเนี่ยมันก็จะได้แค่ใบสองใบนะครับคุณผู้ชมฮะคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันก็จะได้เยอะ
อืม โอ้โหนี่เงินจากไหนเนี่ย
ไม่รู้เงินใครเหมือนกัน <laughs> คงอยู่ในธนาคาร
โอ้โห
นะครับก็มาออกทำเป็นมาเดินตุลัดตุเลนะฮะบอกให้กำลังใจตำรวจ
อือฮึ
นะแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าหยุดยิงเนี่ยผมก็เลยได้ภาพอย่างนี้มาเนี่ยใน Facebook ก็แชร์กันนะครับว่า
อ่า
ถ่ายรูปด้วยกันแล้ว
อ่ะฮะ
นะ
จับมือจูบปาก
แต่เขาก็ยังกังวลกันว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรมันมีแผนอะไรซับซ้อน
เป็นพรางหรือเปล่าเป็นหลุมพรางหรือเปล่า
ซ่อนเงื่อนนี้ทางผู้ชุมนุมก็เลยบอกงั้นขออย่างเดียวขอกุญแจดอกเดียว
เพื่อ
แม่และลูก
อ๋อ
คือ
อืมอืมอืม
ให้แม่กุญแจเดียวก็ไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวล็อกเสร็จแล้วทำลูกกุญแจตกท่อเงี้ยแล้วทีนี้ซวยเลยเข้า
ต้องลูกด้วย เออ <laughs>
ทั้งบชน.เข้าทั้งทำเนียบไม่ได้
โดนล้อม
ต้องกรุณาเอามาให้ทั้งแม่และลูกเพื่อที่จะเอาแม่ล็อกแล้วเอาลูกให้ผู้ชุมนุมเก็บไว้
เออ อืม
ประมาณว่า กูล้อมอยู่ข้างนอกห้ามมึงเข้าไปทำงาน
เออ
<laughs> นะครับ
เขาก็คงกลัวด้วยเข้าไปข้างในอ้าวเสร็จกูเข้าอวยแล้ว
ไม่ใช่สิอันนี้หมายถึงล็อกแล้วแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ล็อกกันอย่างที่คุณบอกก็คือว่า
ไม่ใช่ เนี่ย
เดินคือเขากลัวไงคือเข้าไปเกิดเข้าไปแล้วเกิดมีตำรวจซุ่มอยู่ข้างในป่ะวะ
เออ เออ
แล้วมีการผงการแอบเผาหรือหาว่าผู้ชุมนุมเนี่ยเผา
อืม อืมก็นั่นไง
แล้วก็ให้ดูสลับหน้าผมไปทุกฉบับเมื่อวานทหารก็ไปช่วยนะครับ
ช่วยดูแลรักษาคนเจ็บ
ระหว่างที่ผม จบรายการไปเมื่อวานเนี่ยฮะก็แซบนัวน่าดูครับนะฮะคุณผู้ชมฮะแบบ
อือฮึ ครับ
ที่สะพานชมัยมารุเชษกับที่บชน.
นะฮะ
อีลุงตุงตุงอีลุงตุงตุงกันไปหมด
แสบครับแสบเลยครับแสบจนแสบอ่ะ
ทั้งแสบทั้งแสบแล้วมันปลิวนะครับมันปลิว
ก็เห็นบอกปลิวมาถึงลาดดำเนินด้วยนะ
มันปลิว ไปทางลาดดำเนินแต่ว่าเขาไม่ได้โปรยมานะฮะมีบางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไปชุมนุมที่ราชดำเนินเห็นฮอบินมาฮอโปรยแก๊สน้ำตาแก๊สน้ำตาโปรยไม่ได้นะฮะแก๊สน้ำตาเนี่ย
ฮะ เห็นสุดท้ายก็โปรยใบประกาศจับไม่ใช่เหรอ
มัน โปรยไปประกาศคือแก๊สน้ำตาเนี่ยมันจะเป็นกระแป๋งกระแป๋งนะครับคุณผู้ชมฮะต้องเรียนให้ทราบฮะมันจะเป็นกระแป๋งกระแป๋งอย่างนี้ครับนี่ฮะนี่มันจะเป็นกระแป๋งกระแป๋งอย่างนี้ครับแบบกระป๋องแป้งตางูครับ
อืม ครับ เหมือนอาหารกระป๋องอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
ที่ไหนที่มือ
ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยนี่เห็นไหมมันห้อยๆเนี่ยเขาเอามาเสียบไง
อ๋อเสียบทองเสา
คนนี้เขาเจ๋งมากเลยนะเขา
เก็บหลักฐาน
เก็บ ในว่าจะเอาไปเป็นสินสอด
เออ
ขอลูกสาวใครสักคนหนึ่งนะฮะ
เออ
เป็นลูกพอดีไปจีบผู้หญิงแล้วผู้หญิงเป็นตำรวจ
อืม อ๋อเลยต้องเอากระป๋องนี้ไปฝาก
อะไรนะพ่อตาที่เป็นตำรวจเรียกเงินเรียกทองนะ
เออไม่เอาเอากระป๋องมา
มึงเอากระป๋องแก๊สน้ำตาไปปาหัวกูดีนัก
<chuckles>
นะ <laughs> ฮะคือปาโป้งแล้วแก๊สมันจะลอยมานะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลงมาจากฮอเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้
อื ม
<laughs> มันไม่ใช่โปรยแบบโปรยทานนะฮะแก๊สน้ำตา นั้นต้องเรียนให้เข้าใจคือรุ่นน้องผมไปแล้วเดี๋ยวเมื่อวานผมไม่ได้ไปพี่มีแก๊สน้ำตาโปรยไม่อยากให้ฮอเฮลิคอปเตอร์
อืม มันปลิวมาจากที่อื่น <chuckles> ตามทิศทางลม
แก๊สน้ำตามันปลิวไม่ได้เว้ยมันโปรยไม่ได้มันปลิวได้
อืมตามทิศทางลม
นี่ฮะ โพสต์ทูเดย์นะคุณผู้ชมครับเขาก็มีบอกว่าเบื้องลึกเปิดทางทำเนียบบชน.คือตอนนี้เนี่ยมันโอเคเราก็จะไม่ว่าการท่านประกาศชัยชนะแต่ว่ามันเป็นแค่เชิงสัญลักษณ์อยู่นะครับตราบใดที่นายกรัฐมนตรียังไม่คืนอำนาจ
ครับ อืม ครับ
ยังไม่ลาออก
นะฮะ
ยังไม่ยุบสภาแล้วการยุบสภานี่ไม่ได้หมายความว่าแก้ปัญหาถ้าสมมตินายกยุบสภา
ครับ
นะครับ ประชาธิปัตย์ห้ามลงเลือกตั้งเด็ดขาดต้องขอให้แก้กฎกติกาใหม่ก่อน
อืม ครับ
เมื่อวานนี้นายกเขาแถลงบอกว่าสภาประชาชนไม่มีในรัฐธรรมนูญคือวันนี้ทุกคนอ้างรัฐธรรมนูญอย่างเดียว
ฮะ
คำถามอย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งว่าสมมติคุณอยู่รวมกันในหมู่บ้านอย่างเงี้ยคุณมีกฎหมายมาหนึ่งคุณมีกฎการอยู่รวมกันเสร็จแล้ววันหนึ่งมันไม่ได้มันมีการทะเลาะปุ๊บคุณก็ต้องมาแก้กฎไงแต่ถ้าเกิดว่าไอ้คนที่เป็นหัวหน้าจะพูดอยู่อย่างเดียวว่าไม่ได้ให้ผมลงจากตำแหน่งมันไม่มีกฎมันไม่มีกฎให้ผมลง
อืม ครับ กด เออ เออ
ก็กูก็เลยต้องไล่มึงไง <laughs> นั่นเองเข้าใจไหมกูรู้แล้วว่าไม่มีกฎ
แต่มันเป็นสามัญสำนึก
มันก็เลยต้องไล่ไงคือมันก็คงงงกันนะ
<chuckles> เออ
ไอ้คนที่ไล่อะนะก็ไล่เฮ้ยไล่เอาลงพูดว่าไล่เสร็จไอ้คนไล่บอกว่าไล่ฉันไม่ได้
เพราะไม่มีอะไรที่จะมาไล่
มันไม่มีกฎหมายรองรับที่จะไล่ฉัน
<chuckles> ฉันเพียงผิดอะไรที่จะไล่ฉัน
ตั้งสภานู้นสภานี้มันไม่มีกฎ
อืม
ก็กูจะเอาสภานี้ขึ้นมาเพื่อที่จะร่างกฎกันใหม่ไงก็เขาไม่พอใจคุณพี่แล้วคุณพี่เข้าใจหรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมที่เคารพครับหลัง5
อืม ครับ อืม
ธันวา
มีเจรจา
บอกวันนี้วันที่3ใช่ไหม
สาม
วันนี้วันที่3นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้สัมภาษณ์หลังเข้าพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี
ครับ
แหมผมอยากให้
ก็เห็นเขาถวาย
ข้าราชการทั่วประเทศถวายสัตย์หมดเลยนะ
ก็
โดยเฉพาะตำรวจนี่ต้องถวายเบิ้ลนะ
ถวายสัตว์
ต้องถวายสัตย์หลายๆครั้งหน่อย
หมดทุกครั้งมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะ
ถวายสัตย์ปฏิญาณหลายๆครั้งหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวตอนนี้ยิ่งโฆษก อะไรนะ
สอแล้วต่อ
เนี่ยเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการโกหกโฆษกตำรวจไทยนะฮะรุ่นน้องผมบอก
อืม <chuckles>
นะฮะ อ่ะ พลเอกประยุทธ์บอกสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มปปส.ว่าเป็นเรื่องของการเมืองก็ต้องให้การเมืองแก้ไข
ครับ
ส่วนทหารจะทำเพียงติดตามสถานการณ์เท่านั้น
นะฮะ
โหพลเอกประยุทธ์ท่านต้องดูน้องคนนี้นะครับ
คนไหนฮะ
น้องคนนี้นะฮะ
ว่ามาเลยดูดิอยากดูหน้า
นี่ ฮะน้องคนนี้ครับโอแดมมากครับ อ้าวหาไม่เจอครับตลอด
น่ารักไหมล่ะ ไม่เจอละ
เจอดิเดี๋ยวใจเย็นๆนะ
กดดันกดดันกดดันเร็ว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 
อย่าเพิ่งไม่มีคุณนั่งเป็นเพื่อนนี่ยังพอทนนะเวลาอยู่คนเดียวแล้วหาลูกไม่เจอนี่นะโหกดดัน
ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยตาก็มองปากไม่รู้จะพูดอะไร
คือไอ้เรื่องไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ยสำหรับผมเนี่ยไม่มีผม ฝอยไปได้เรื่อย <laughs> แต่ว่ามันหงุดหงิดตรงมันหาไม่เจอ
เพราะเยอะมาก
มันเยอะเหลือเกินรูปเดี๋ยวค่อยๆให้ดูครับ
เดี๋ยวเข้ามาเบรกต่อก็ได้
บอกว่าเป็นเรื่องของการเมืองก็ต้องให้การเมืองแก้ไขส่วนทหารจะทำเพียงติดตามสถานการณ์เท่านั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็จะบอกว่า เนี่ยผบ.สูงสุดจะนัดหารือกับผู้บัญชาการเหล่าทัพหลังวันที่5เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา
ครับ
หลังวันที่5แล้วนั่นแปลว่าอะไรตอนนี้คือเรายึดทำเนียบได้
ฮะ ครับ
เรายึดบชน.ได้
อืม
นะฮะแล้วหลังจากนี้จะยังไง
อืมต่อไปจะ
ถ้าเขาไม่ลงปัญหาคือตรงนี้นะครับ
เออ
ถ้าเขาไม่ลงเขายังไม่ยอมลงจากอำนาจ
ครับ
เป็นปัญหาคือตรงนี้ครับ
เนี่ยถ้าเผื่อสมมติไม่ลงแล้ว <coughs> คุยกันแล้วไม่ลงจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหม
ไม่มันไม่คุยกันแล้วตอนนี้เพราะเดี๋ยวเพราะคุณสุเทพบอกว่าวันนั้นที่ไปก็ไม่ได้เจรจาไม่ได้คุยนะไปเพื่อบอกว่าตัวเองต้องการอย่างนี้อย่างนี้แต่คำถามคือ
เออ เออไม่ได้คุยบอกจุดยืน อืม
พันธมิตรยึดทำเนียบ100 กว่าวันมันยังไม่ลงเลยอ่ะ <laughs> ถูกไหมล่ะ
ไม่มีบันได มีแต่ทางขึ้นไม่ยอมมีทางลง
เอาโซ่มัดทำเนียบปุ๊บปิดทำเนียบเป็นทำเนียบล้างใช่ไหม
เออ
ปิดบชน.เป็นบชน.ล้างพวกนี้มันก็ไปทำงานที่อื่น
ทำงานที่อื่นก็ได้วะออนไลน์ก็มีเดี๋ยวนี้
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยยิ่งลักษณ์ ยกรัฐธรรมนูญยันข้อเสนอสุเทพทำไม่ได้ปัดคืนอำนาจเนี่ยฮะ
<laughs> ครับ ไม่คืน
คุณจะมาอมอำนาจไว้ทำไมอำนาจมันไม่ใช่ฮอล ไม่ใช่โอเล่ไม่ใช่ซูกัสไม่ใช่เมนทอสโอ้โฆษณาเขาหมดเลยว่ากี่ยี่ห้อเนี่ย
<laughs> ทุกยี่ห้อเรียบร้อย
ไม่ใช่ลูกอมตาตะขาบเสือ11ตัวเฮ้ยมันมีไหม
หมดแหละ
หรือลูกอมตาแมวไทยใจกล้าอะไรพวกนี้มันไม่มีนะฮะอำนาจมันต้องคาย
เออ เออ ครับ
อำนาจไม่ใช่ลูกอม
ถ้าเผื่ออยากเห็นอะไรสงบสุขผมว่านะ
อำนาจเนี่ยเหมือนน้ำยาบ้วนปากเขาให้กลั้วคอแป๊บเดียวแล้วมันก็ต้องอ้วกออกนะครับ
ลงฮะ ครับ แล้วก็ออกมา อืม
ไม่ใช่อมกันไปตลอดกาล
อืมไม่ใช่ลิ้นที่อมได้ตลอดทั้งชีวิต
นะฮะ ไปอมอย่างอื่น มีอย่างอื่นให้น่าอมกว่าอำนาจเยอะนะฮะเนี่ยนะครับก็ยังไม่ยอมคายอำนาจออกมา
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องติดตามต่อไปคุณพระคุณสุเทพเมื่อวานนี้ ที่ร่วมที่อะไรนะปราศัยอ่ะ
ที่ครั้งสุดท้ายที่บนเวทีนั้นนะเมื่อวานนี้
ปลุกเร้ามวลชนเนี่ยนะฮะก็บอกว่าจะเผด็จศึกบชน.ภายใน3 โมงวันนี้แล้วเช้ามาเกมก็พลิกเพรา
ครับ เข้าไปได้เลย
เข้าไปได้ อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
บอกเข้ามาเลยประมาณเหมือนกับว่า3 โมงต้องปีนห้องสาวเจ้าให้ได้นะยังไงคืนนี้หรือยังไงบ่ายนี้3 โมง
พอเช้ามาเปิดประตูเรียบร้อยแล้ว
เช้ามาตอนคืนคุยกันไง3 โมงนะต้องเข้าห้องสาวให้ได้นะเว้
ฝ่าย hardcore
ยต้องปีนจะแบบอะไรนะจะเอากระไดมาหรือจะขึ้นลิฟต์ไปห้องสาวเจ้าใช่ไหมหรือมึงจะโหนบาร์หรือกระโดดค้ำถ่อเข้าห้องก็ต้องเอาให้ได้ก่อน3 โมง
ชาว hardcore กะออกมาออกกำลังกายตอนเช้าอดออกกำลังกายเลย
พอไปถึงพอเช้า7 โมงไปถึง8 โมงอ้าวเปิดสาวเปิดประตูรออ้าวทำไงดีวะเนี่ย
<laughs> ทำไมยอมกันง่ายอย่างนี้
แต่เมื่อกี้ผมเห็นรูปหนึ่งนะ
ที่ไหนฮะ
หนังสือพิมพ์ที่คุณที่มันเป็นตำรวจยิงหนังกระติกอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
อาวุธรุ่นใหม่
soft brain สุดๆ soft แปลว่าอ่อน
เออ
brain แปลว่าสมอง กรุณาแปลเองเนี่ย
<laughs>
แล้วไปยิงให้เขาถ่ายรูปได้
เออเพราะ
แล้วจะไปยิงอะไรเอาหนังกระติกมายิงผู้ชุมนุม
อืมแต่ไอ้ลูกที่เขายิงอ่ะเป็นพวกลูกหัวน็อตมันก็
นั่นโอ้นั่นนะแล้วมาบอกตำรวจโดนหัวน็อต
เออ
ตำรวจก็ยิงอยู่นี่ไง
ก็ตำรวจเอาหัวน็อตไปให้เขาเหมือนกับจะยิงเล่นเกมต่อสู้กันอย่างเงี้ยนะ
แต่ว่ามีภาพหนึ่งน่ารักครับคุณผู้ชมครับฮะนี่ฮะ
เรื่องไหนฮะ
เป็นภาพตอน 6 โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับขอบพระคุณทุก Facebook ขอบพระคุณทุกท่านที่ถ่ายรูปมาและรายการเอามาออกอากาศนะครับ
อ๋อเคารพธงชาติอะ ครับ
เพราะว่าก็ save กันมาแล้วไม่รู้จากไหนเหมือนกันให้เครดิตทุกคน
เออ เยอะแยะหมดอ่ะเออ
นะฮะเนี่ยพอ 6 โมงปุ๊บทุกคนต้องยืนตรงเคารพธงชาติ
พอหลังจากเคารพธงชาติเสร็จเขาบอกมีเสียงกันมาต่ออีกเนี่ย
ไม่แล้วตำรวจนะครับตำรวจต้องยืนตรงเคารพธงชาติอย่างนี้ฮะ
ครับ
นี่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง
นะฮะ
นะครับแล้วก็เคารพประชาชนทุกคน
อืม
ไม่ใช่เคารพประชาชนคนใดคนหนึ่ง
อืม
เนี่ยอย่างไหนนะเพจรายการนะมีนี่รายการทันสมัยขึ้น
ครับ <laughs>
<laughs> มีเพจก็มีแฟนๆมาทั้ง
ส่งรูปอะไรมาให้ดูใช่ไหม
ไลค์ทั้ง hate ทั้งไลค์ทั้ง hate นะฮะ
อืม
เอาเป็นเรื่องธรรมดาครับรายการเรานะฮะไม่เข้าใครออกใครผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกสถานการณ์ใดใครผิดสถานการณ์ใดใครถูกเราไม่มีวันเฉลี่ย
อืม ครับ
นะครับผมไม่รู้จะเฉลี่ยไป ทำแมวอะไรผมก็หารูปไม่เจออีกเหมือนกันคือมันมีรูปหนึ่งไงที่ตำรวจยืนตะเบะคนเสื้อแดงอ่ะ
อืม อีกแล้วเหรอ <laughs> ที่เป็นไง
ไม่รู้ผมว่าออกอากาศไปยังฮะคุณผู้ชมหลายรูปก็งงกันแบบพี่ช่วยตะเบะให้ครบทุกคน
อ๋อ อืม
เนี่ยน้องคนที่เขา ทำเฟซบุ๊กให้เขาบอกว่าโหพี่ภาพนี้ผมทนดูไม่ได้เลยต้องใช้คำว่าควรจะกราบตีนเลยดูดีไหม <laughs> บอกเอาเลยอยากโพสอะไรโพส
เออเต็มที่
เดี๋ยวนี้พี่ไม่มีกักเต็มที่เมื่อก่อนก็ต้องบอกเขาว่า
เบา
ช่วย นะ กลางๆหน่อยเดี๋ยวนี้กลางๆมันไม่มีในโลกแล้ว
ๆอืมต้องเลือกแล้ว
เรา เรื่องผิดเป็นผิดเรื่องถูกเป็นถูกนะฮะแล้วก็เราก็ให้โอกาสให้คุณทำงานแล้วไงแต่คุณก็ทำงานแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ไงมันก็ไม่ได้
อืม ใช่
ใช่แล้วมันไม่
แล้วเราก็ไม่ใช่คนโลกสวยด้วยเด้
ใช่เราไม่ใช่คนโลกสวยนะเราก็ซัดตรงๆเหมือนกันเราก็ไม่รู้จะ
อืม
อ้อมค้อมทำไม
ครับ
นะครับ งั้นเกิดถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังคงแบบเขาเรียกว่าอะไรดีนะเห็นอะไรข้างเดียวอยู่เราก็ช่วยไม่ได้
อืม
นะฮะแล้วอย่างรูปนี้นะเฮียนพผมเนี่ยไม่อยากให้ดูเลยนะแต่ว่ามันทุเรศจริงๆคือไงรู้ไหมฮะคือผมเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่รามคำแหงโอเคมีคนเสื้อแดงเสียชีวิตจริง
ยังไงฮะ ครับ นะฮะ
แต่อันนี้ คำถามคือว่า สมควรหรือไม่ที่จะ เอาข่าวเก่ามาเสร็จแล้วก็มาบอกว่าเป็นคนเสื้อแดงเสียชีวิต
อ๋อก็ปั้นข่าวกันอีกแล้ว
เฮียนพคุณคิดดูมีเรื่องอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อืม
ฮะ เนี่ยหาภาพเดี๋ยวหาภาพก่อนนะ
ก็ มีเรื่องนี้มีมานานแล้วนี่
ไม่ใช่เฮ้ยไม่แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันคือมันน่าเกลียดแล้วน้องคนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่ไง
เออ
แล้วคุณ มาเต้าข่าวแบบนี้มันแย่เกินไป
อ่า อืม หาอยู่ก่อนนะ
หาก่อน นะ
<laughs> รูปเยอะมากช่วงนี้
ลายหลายกลุ่มฮะกลุ่มนั้นก็ส่งกลุ่มนี้ก็ส่ง
ทั้งไลน์ทั้ง Facebook เต็มไปหมดรูป
งงคนนี้ก็บอกเฮ้ยเอานี้ไปดิเอานี้ไอ้นี้ดิไอ้นี้ออกอากาศอันนี้ เหรอขอบคุณครับพี่แล้วก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน
หาไม่เจอ
เวียนส่งเองก็เวียนหัวเองแล้วบางทีก็ส่งมาให้เพื่อนดูเองด้วยนะก็เวียนหัวเองเหมือนกันว่ามันหลายอันว่ะ
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวค่อยมาดูก็ได้ถ้าเผื่อหาไม่เจอช่วงพัก
เจ
เจอแล้วใช่ไหม
อแหมไม่มีไม่เจอหรอก
อ่า เอาเลย
นี่ครับคุณผู้ชมนี่ฮะ เนี่ยดูดิ ภาพเนี้ย เดี๋ยวต้องเบรก
เดี๋ยวดู
ใช่ไหมดูภาพนี้นะ
ดูภาพนี้ก่อนอ๋อ
เนี่ยข่าวด้านซ้ายเนี่ยนะครับเป็นข่าววันที่
อืมอืม
26 พฤศจิกายน
อ่าอ่า
โจวัย 16 ปีแค้นถูกแย่งสาวท้าดวลก่อนถูกดักยิงดับอนาถ
อ้าว ไม่ ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์อะไรเลย
ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์เลย
เลยเอามาลง
แต่นั้นใส่เสื้อแดงและนี่ไล่เพจผู้หญิงคนนี้ฮะชื่อปาริชาติต้นข้าวแสนุบลเลยนี่มาลงบอกดูเอาค่ะตอนนี้ช่องปีศาจบุษกายมันกำลังโหมว่าเสื้อแดงล้อมรามแต่ที่ไหนได้
อ่า
พวกมันบุกมายิงเราน้องคนนี้มาชุมนุมพ่อแม่ลูก3คนแต่คราวนี้กลับไม่ครบกูอยากจะร้องไห้ดูเอาพรรคเพื่อไทยเจ็บแล้วไม่จำอำมาตย์ไม่เคยปราณีใครไหมทำดีเข้าไปไม่เกี่ยวเลย
อ้าวเหรอครับ อืม
ใช่ป่ะ
อืม
นี่ไงวิธีการไงไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
ก็สงสารน้องด้วยนะเขาก็น้องเขาก็ไปตั้งนานแล้วยังเอารูปนี้มาใช้อีกอ่ะ
โอ้ โอ้ no ตั้งแต่วันที่26พฤศจิกาครับ
อืม
เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องตาสว่างได้แล้ว
พินิจวิเคราะห์ <laughs> เออ
ผมมีความเป็นธรรมเมื่อวานนี้มีภาพของ
ของ
นักศึกษาราม
ครับ
หรืออาจจะไม่ใช่นักศึกษารามแบบพวกอีกกลุ่มที่เขาชุมนุมแถวหน้ารามแล้วตีรถเมล์ผมก็เอามาให้ดู
เออ
ว่าเนี่ยเขาก็มีตีรถเมล์เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วผมก็เห็นคลิปมีเขาก็แบบว่าอะไรนะ
ใช่
ไล่ตีกันทั้งสองฝ่ายอ่ะแล้วก็มีแบบข่มขู่ให้คนเสื้อแดงถอดเสื้อ
ครับ เออ
ก็มีผมก็เล่าให้ฟังแต่อย่าเอาเรื่องความเป็นความตายมาขนาดนี้ครับ
ก็มีเออ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้พวกปลุกระดมเนี่ยนะคุณช่วย พิจารณาคำพูดตัวเองหน่อยเถอะทำให้ประเทศชาติมัน
นะฮะ
แย่ไปกว่านี้เลยนะ มันเป็นศิษย์เก่ารามคำแหงเนี่ยนะจตุแพรวเนี่ย
จตุเพล ณัฐเวล
ไอ้ณัฐแววนี่ไม่น่าจะใช่ณัฐแววในธุรกิจบัณฑิต
อ๋อธุรกิจบัณฑิตนิเทศใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวเราเบรกก่อนครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเปิดสายคุยกันว่าตอนนี้เขา lovely กัน
ครับ
คือหยุดยิงแล้วเนี่ยนะอ้าวแล้วสถานการณ์มันจะยังไงต่อ
ฮะฮะ อืม
นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ
ครับ